สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วนะคะกับบ้านสวนบอนสีมีสุข อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบเจ็ด เป็น อี พี ประจำเดือนธันวาคมนะคะ คือเป็นเดือนสุดท้ายของปี เราก็มีโปรพิเศษนะคะ รอบนี้คัดเลือกต้นสวยๆมาให้เลยนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาท กระถางละ ห้าสิบบาท ราคาพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละกระถางเราคัดสวยๆมาให้ทั้งนั้น มีบางกระถางนะคะ มีสองต้นในกระถาง บอนสีของเรานะคะ ทุกต้นมีหัวแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์แม่พันธุ์ สามารถที่จะทำจำนวนต่อได้เลย ถือว่าเป็นโปรพิเศษมากๆนะคะ สำหรับ อี พี นี้ สามารถติดต่อสอบถามได้ จากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า หนึ่ง สอง สี่ สี่ สามารถแอดไลน์ได้ในเบอร์นี้เลยเหมือนกันนะคะ เรามาดูต้นที่หนึ่งกันเลย ต้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือนางสวาหะ กัดสีสวยมากนะคะ ต้นนี้แม่พันธุ์นะคะนี่ มีหัวสามารถทำจำนวนได้เลย หัวใหญ่ค่ะ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งนี่มีต้นเดียวแต่หัวใหญ่นะคะ ดูกระถางที่สอง กัดสีเรียบร้อยมีหัวนะคะ มีสองต้นในกระถาง กระถางที่สองค่ะ กระถางที่สาม กระถางที่สามก็มีต้นหนึ่งนะคะ มีต้นเดียว หัวใหญ่นะคะ สามารถทำจำนวนได้เลย กระถางที่สี่ สองต้นในกระถาง กัดสีแล้วนะคะ ตัวที่สองต้นในกระถางนี่ก็จะหัวเล็กกว่าต้นเดียวนิดหน่อยนะคะ สายพันธุ์ต่อมาเป็นขอไข่ ขอไข่เราก็มีจำนวนนะคะ กระถางที่หนึ่ง ราคาเดียวกันค่ะ ห้าสิบบาท หัวใหญ่มากนะคะ ขอไข่นี่ ลูกค้าเก่าที่เคยสั่งมาเนี่ยจะรู้เลยว่าขอไข่นี่หัวใหญ่มากจริงๆ ตัวนี้มีสองหัวด้วยนะคะ ในกระถาง ตัวนี้หัวเดียวนะคะ ขอไข่ หัวเดียว ลูกอยู่ห่างมาก มาดูสายดำบ้างทีนี้ สายดำก็มงคลจักรวาลนะคะ ยิ่งแก่ยิ่งดำ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง ใบนี้จะหลุดละ กระถางที่สอง มงคลจักรวาลนะคะ ตัวนี้คือแสงทองคำนะคะ ตัวนี้มีหัวแล้วเหมือนกัน แต่อาจจะหัวเล็กนิดหน่อยนะคะ ยังทำจำนวนไม่ได้ สังเกตจากการกัดสีของเขานะคะ ด่างแล้วก็กัดสีด้วยนะคะ แสงทองคำ กระถางที่หนึ่ง ใบใหม่มาด่างเยอะนะคะ กระถางที่สอง เริ่มกัดสี ต้นต่อไปเป็นธิดาสวรรค์ กัดสีสวยมากนะคะ ดูกระดูกโชว์กระดูกอย่างเต็มที่เลยนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง มีสองต้นเหมือนกันนะคะ กระถางนี้คุ้มทรัพย์นะคะ คุ้มทรัพย์ก็มีสองต้นในกระถางเหมือนกัน ห้าสิบบาท กระถางนี้เป็นองค์หญิงนิจนิรันดร์นะคะ ขอเอาออกนะคะ สองต้นในกระถาง สวยนะคะ หญิงนิจนิรันดร์ก็เป็นไม้โชว์กระดูกเหมือนกัน นายทองเหม็น วีรบุรุษนะคะ ของไทย มีหัวแล้วนะคะ หัวใหญ่ สองหัว สองต้นในกระถาง ห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นลูกไม้ของอาจารย์วัชิรานะคะ ถ้าได้แดดดีๆนี่เขาจะออกสีชมพู ต้นใหญ่เป็นลูกไม้ แต่ต้นเล็กนี่เป็น เรียกทรัพย์ เป็นเรียกทรัพย์นะคะ มีสองต้นในกระถาง ห้าสิบบาท มาดูต้นต่อไปค่ะ เขาไม้แก้ว สีสวยมาก เขาไม้แก้วนะคะ มีหัวค่ะ มีหัวใหญ่นะคะตัวนี้ ห้าสิบบาท ตัวนี้ใหญ่เริ่มเลย เขาไม่ป้ายนะคะ ผ่าจากเหนือดวงนะคะ แต่เขาไม่ป้าย เขียวกัดขาว กระดูกเขียว สวยนะคะ ห้าสิบบาทเหมือนกัน เริ่มแทงหน่อมา ลูกหนึ่ง ดูกระถางต่อไปค่ะ มันแดดนะคะ สีก็จะไม่ชัดเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะก็คือ มงกุฎเจ้าหญิง มงกุฎเจ้าหญิงนะคะ มีหัวแล้วเหมือนกันค่ะ ต้นใหญ่ ต้นที่หนึ่ง ตัวนี้ต้นที่สอง หัวใหญ่เหมือนกันนะคะ หัวประมาณนี้ กระถางต่อไปเป็นเรืองพระนารายณ์ มีสองต้นในกระถางนะคะ หัวใหญ่แล้ว กระถางที่สอง เริ่มกัดสี ชัดเจนขึ้นนะคะ มีสองต้นในกระถางเหมือนกันค่ะ กระถางต่อไปเป็น มณีมรกต มณีมรกต กระถางนี้มีสองต้นในกระถางนะคะ ห้าสิบบาท ทุกกระถาง ตัวนี้เป็น ทรัพย์พนม ใบจะออก แผลงนะคะ ตัวนี้กัดสีสวยมาก มีสองต้นในกระถางค่ะ มีหัวแล้วนะคะ หัวใหญ่ ตัวนี้ก็แม่หนึ่งลูกหนึ่ง โอ้ไม่ใช่สิ แม่หนึ่งลูกสองนะคะ ทรัพย์พนม กระถางที่สอง ตัวนี้มาดูลูกไม้ของอาจารย์วชิราอีกตัวหนึ่งนะคะ กัดสีสวยมาก โชว์กระดูก เขาจะกัดสีคล้ายกับสิริมงคลดี แต่ใบเขาจะเหมือนใบโพมากกว่า ใบจะคล้ายรูปใบโพ กัดกระดูกสวย กระดูกเข้มนะคะ ออกดำเข้มเลย พอกัดสีเต็มที่ กระถางนี้แม่หนึ่งลูกหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นมณีนารา ป้ายสวยนะคะ ถ้าอยู่ในร่ม สีเขาก็ยังไม่เข้มเท่าไหร่เนาะ เพิ่งออกร่มนะคะ ไปอาบแดดนิดนึง หลอดใหม่มาเป็นสีชมพูเลยนะคะ มีหัวแล้วค่ะตัวนี้ ตัวนี้เมืองเกาะเกร็ด เมืองเกาะเกร็ด หัวใหญ่นะคะ ด่างสวยด้วย ใบนี้ก็ด่างนะ พอดีมันโดนแดดเนาะ เห็นไม่ชัดเจน ตัวนี้ราศีพฤกษ์ ราศีพฤกษ์มีสองต้นในกระถาง น่าจะเป็นแม่หนึ่งลูกหนึ่ง ตัวนี้เสริมมงคล เสริมมงคล เป็นไม้ใบยาวนะคะ ทั้งป้ายทั้งกัดสีด้วย แม่หนึ่งลูกหนึ่งเหมือนกัน มองไม่ชัดเนาะ มันโดนแดด นะคะ ตัวนี้เป็น เรือสุพรรณหงส์ สองต้นในกระถางกัดสีแล้วนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง กระถางที่สาม ตัวนี้น่าจะเป็นหน่อ ต่อมาเป็น หมอสีน้อย สองต้นในกระถางค่ะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองมีต้นเดียวแต่ใหญ่มาก กระถางนี้เป็นเมืองเชียงใหม่ ต้นเล็กก็ให้ไปด้วยนะคะ เมืองเชียงใหม่ ตัวนี้มีสามต้นในกระถางเลย มีรวยล้นฟ้า องค์หญิงอนัญญาพนาวัน เริ่มจะป้ายนิดนึง แล้วก็ มนบางแสน ป้ายอยู่นะคะ มนบางแสน สามต้นในกระถาง ต่อไปเป็นกิติมาเจจิรา ป้ายสวยค่ะ หัวใหญ่ด้วย เห็นไหมคะ กระถางที่สอง กระถางที่สองก็ป้ายสวยค่ะ มีหัวเหมือนกันนะคะ หัวใหญ่ค่ะ ไก่วันพฤหัส โอ้ยหัก กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง กระถางที่สาม ไก่วันพฤหัสนะคะ ต่อมาเป็นสิริมงคลดี กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง ใบมีตำหนินิดนึงนะคะ กระถางนี้ กัดสีสวยมากเหมือนกัน กระถางที่สาม หัวใหญ่ค่ะ ตัวนี้เป็นไทยนิยม ใบใหญ่มาก กระถางนี้มีสองสายพันธุ์นะคะ มีไทยนิยม แล้วก็มี ราหูอมจันทร์หนึ่งต้น กระถางนี้เป็นนพเก้า ป้ายสวยนะคะ นพเก้า มีหลายต้น ดูสังเกตนะคะ ลูกเขาออกมาก็ป้าย ทีนี้มาดูเจ้าสาวค่ะ เจ้าสาวป้ายสวย เจ้าสาวป้ายสวย กระถางนี้ มีสามต้นในกระถาง เป็นไม้มีหัวแล้วนะคะ ป้ายสวย อยู่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองมีต้นเดียว มีต้นเดียวแต่ใหญ่มากนะคะ เป็นไม้ใหญ่แล้วก็ป้ายสวยด้วย กระถางที่สอง ตัวนี้กระถางที่สาม กระถางที่สามก็มี ต้นเดียว ดูป้ายเขานะคะ แดดเนาะ กระถางที่สี่ ดูป้ายนะคะ ความป้ายของ แต่ละใบ มีสามต้น สามต้นในกระถางนะคะ ต่อมาเป็นมนบางแสน มนบางบางแสนก็มีหัวแล้วนะคะ หัวใหญ่ ไก่เศรษฐี กัดสีสวยมาก มีสองต้นในกระถาง ตัวนี้มีหน่อหนึ่ง มีลูกหนึ่งด้วย เป็นสามต้น กระถางที่สอง สองต้นในกระถางเหมือนกันค่ะ ต้นต่อไป ใหญ่ปึ้มเลย ตัวนี้เทพบุตร มีใบเดียว แต่หัวใหญ่นะคะ เทพบุตร ต่อไปเป็นกาบวิรัญญานะคะ มีสองต้นในกระถางค่ะ กาบวิรัญญานะคะ ตัวนี้เป็นเทพสายลุง สีนี่เป็นสายลุงเลยนะคะ มีเขียว เหลืองส้มแดง ชมพู ชมพูนิดๆ สีกาญจนาพิเศษ สีกาญจนาพิเศษ กระถางนี้มีสองต้นนะคะ ให้ไปทั้งสองต้นเลย ป้ายทุกต้นนะคะ ตัวนี้เป็นหมอ หมอจินดา หมอจินดานะคะ มีหัวแล้วค่ะ กัดสีสวยมาก ชมพูหวาน ต้นสุดท้าย เรียกทรัพย์ มีสองต้นในกระถางนะคะนี่ เรียกทรัพย์ ถ้าใครสนใจต้นไหนก็ทักมานะคะ บอกชื่อ หรือว่าจะแคปรูปไว้ ส่งมาให้ดูว่าเราสนใจต้นไหน ทุกกระถางนะคะ ราคาห้าสิบบาท ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาท ถือว่าเป็นโปรพิเศษนะคะ เพราะต้นไม้ของเราทุกต้นมีหัว ต้นใหญ่ บางกระถางที่ก็มีถึงสองต้นในกระถางนะคะ ตกเฉลี่ยแล้วต้นละยี่สิบห้าบาท ถือว่าเป็นโปรพิเศษส่งท้ายปีเก่ากัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ